สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 มกราคม 2565 นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของทีมชาติไทยนะครับที่เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับแต่ไม่ใช่ฟุตบอลชายครับเป็นฟุตบอลหญิงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแข่งกับ ทางออสเตรเลียนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแข่งกับออสเตรเลียนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับผมใช้แอป Eleven Sport นะครับในการดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราดูนะนี่เดี๋ยว นี่ครับออสเตรเลียกับไทยนะครับ AFC Women Asian Cup นะครับแข่งตอน 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็แข่งพร้อมกับฟิลิปปินส์นะครับซึ่งถ้าณตอนนี้นะครับเราสามารถดูสดเนี่ยครับกำลังมาแล้วสดนะครับเวียดนาม กับพม่านะครับแย่งกันเข้ารอบเป็นที่3นะครับ ก็สด ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ แต่คราวนี้ไฮไลท์วันนี้นะครับเวียดนามนอกจากจะแข่งฟุตบอลหญิงนะครับ วันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะครับเราเป็นกองเชียร์ ออสเตรเลียกันได้นะครับ เขาก็จะแข่ง กับเวียดนามนะครับ เพราะว่าเราต้องเชียร์ ให้เขาตบเวียดนามนะครับให้ได้นะครับมันไส้มันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าอยากจะดูนะครับก็สมัครสมาชิกของเว็บ Eleven Sport แบบจ่ายเงินรายเดือนนะครับเดือนละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับเราก็จะสามารถดูคู่นี้ได้นะครับก็เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ส่วนณตอนนี้เราก็ ดูเวียดนามแข่งกับพม่าเป็นบอลหญิงนะครับไปก่อนนะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน นี่ครับกำลังจะเริ่มแล้วครับเดี๋ยวขอกดเข้าไปดู กดเป็นภาษาไทยนะครับนี่ไหนเวียดนามพม่า กำลังจะเริ่มแล้วเนี่ยกำลังจะมาแล้วเนี่ยนะครับ
ถ้าความสนุก
ก็คือมันมีโฆษณานะครับเวลาสมัครสมาชิกรายเดือนแต่ว่าเราจะดูคอนเทนต์ที่เขาล็อกไว้ได้นะครับเช่นฟุตบอลโลกชายรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ไปกาตาร์นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราดูกันหลายคู่เลยนะครับแต่ที่ต้องไม่พลาดก็คือ ฟุตบอลไทยนะครับเจอกับออสเตรเลียนะครับ ครับเราลุ้นทั้ง เราเอาชนะออสเตรเลียให้ได้แล้วก็ลุ้นให้อินโดชนะฟิลิปปินส์ให้ได้นะครับ นะครับแล้วก็ตอน 4 โมงก็แช่งเวียดนาม ให้แพ้พม่านะครับ แค่นั้นเองโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ